เมื่อในติมากินข้าวเหนียวกับหนังตุงเนาะ มาด้วยวิธีเฮ็ดมันว่าเฮ็ดหนังตุงเฮ็ดจื้อหนังตุงเฮ็ดง่ายง่ายบ่มีเครื่องหั้งมันนำ ตั้งน้ำเลือดเอาใส่เกลือน้ำบะพองแล้วก็เอาขาหมูเฮาล้างไว้เอาลงกะต้มต้มประมาณสามสิบนาทีให้มันประลานเนาะ ต้มต้มประมาณลานเอาเดี๋ยวเอาหนังหมูมันตัก ตักขาหมูออกมาก่อน ไว้ให้มันกัดเอาค่อยมาซอย เครื่องมันก็บ่มีหั้งนำเนาะเฮ็ดเหมือนข้าวภาคใต้เขาก็ อันนี้หูหมี่ขาวแล้วก็หมักพริกตำ ตำหูหมี่ขาวหมักพริกลงก็ใส่ในน้ำขาหมูที่เราต้มมันใส่ปิดฝามันไว้ให้หูหมี่ขาวมันบ่สุก จั่งใดขาหมูเราก็ได้เราสิมาซอยเนาะซอยเป็นปอดเล็กๆ ซอยเป็นปอดเล็กๆเราจึกปอดก็คือก็เฮ็ดตามใจเราเนาะ เราก็จิบ่เฮ็ดปอดใหญ่ ซอยซอยยาวกำในเราเดียวก็ใส่ในหม้อน้ำอันที่เราต้มไว้นั้น เอาขาหมูเราใส่ลงกว่าแล้วก็ต้มแทงมอกาห้านาทีจั่งใดก็แล้วอะ คนให้ต้มมอกาห้านาทีก็ ปิดไฟมานี่ตักใส่หวานไว้เนาะตักใส่หวานให้มัน เอาใส่ใส่หวานไว้เปิ้มันบ่กระเด้าแค่ว่าใส่ตู้เย็นเนาะ เพราะว่าตั้งในอากาศมันใหม่มันเหมือนตั้งเฮาข้าวกัด ตัวได้ใส่ตู้เย็นไว้มันสิได้ตุง ไว้หนังตุงเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณห้าหกชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนก็ได้ ตุงเราก็สิมาตักใส่หวานใส่ผักชีอีกนึง กำในหนังตุงเราก็ยาวเราสิมากินจ้อมข้าวเหนียวเนาะหนังตุงนี่ต้องกินจ้อมข้าวเหนียวอุ่นมันอาบกันกินกับข้าวเหนียวอุ่น เพราะข้าวกัดตั้งเฮานี่ถึงจะได้กินข้าวหนังตุงเนาะ ตั้งในแต่ใส่ตู้เย็นก็ไรเพราะว่าตั้งในมันใหม่เนาะตั้งกรุงเทพเมืองไทยใหม่เหมือนเมืองใต้เฮา บ่ใครกินเมื่อไรก็เฮ็ดกินแต่ก็ใส่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งนั่นก็ห้าหกชั่วโมงจั่งไหน มาค่ะกินข้าวจ้อมกัน กินข้าวเหนียวกับหนังตุง เพราะเป็นตั้งเฮาก็ข้าวกัดก็จะเป็นเนื้อกัดก็สิมีขายนำๆเนาะ หาซื้อกินเปิ้น ตั้งในเปิ้นเฮ็ดขายหาซื้อกินยากบ่ไรฝึกเฮ็ดกินหั้งก้อย อันนี้ก็ไปยามเฮ็ดได้ปอกตัวไหนก็หาฝึกเฮ็ด ปอกกันต่างไง ก็กินไรอยู่อืมไปว่าหวานน่ะ ก็พอกินไรเนาะ ใครกินก็ฝึกเฮ็ดกินหั้งก้อยอยู่ไกลเรือน เพราะเป็นตั้งเฮาได้ก็หาซื้อเนื้อกัดเฮงสองเฮงก็ไลกินเอาเนาะ ตั้งในเราได้ฝึกกินหาเฮ็ดกินหั้งก้อยบ่เคยกินข้าวภาคใต้เฮา มาค่ะกินข้าวจ้อมกัน ยินชมพี่น้องเขากูก้อเนาะที่มากดไลค์และกดติดตามปัน พอเผอเจอก็กดไลค์กดติดตามปันพองค่ะ เราที่เฮ็ดวิดีโอเฮ็ดกับข้าวภาคใต้เฮาออกมานำๆเนาะที่ฝึกเฮ็ดหลายๆเม เมว